สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับแบรนด์ LEOPRO นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์เดียวกับดองเชงนะคะ ลูกค้าจะเป็นสว่านโรตารี่ 26มิลลิเมตรนะคะ ลูกค้า 3 ระบบนะคะ อุปกรณ์ในกล่องที่แถมนะคะ จะมีเป็น ดอกสกัดปลายแบนดอกสกัดปลายแหลมนะคะ ลูกค้าดอกโรตารี่ตั้งแต่เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 18 เลยนะคะ แล้วก็จะมีแท่งเหล็ก 1 อันนะคะ ในการวัดระยะ การเจาะลึกลงไปนะคะ แล้วก็เป็นหัวสว่านอีก 1 อันนะคะ ตัวนี้นะคะการรับประกันจะอยู่ที่ 1 ปีนะคะ www.ski.com นะคะ เดี๋ยวหนูจะมาบอกคุณสมบัติของตัวนี้นะคะ ลูกค้า แรงดันไฟฟ้านะคะจะอยู่ที่ 220 โวลต์นะคะกำลังไฟฟ้านะคะจะอยู่ที่ 1,050 โวลต์เลยนะคะ ตัวนี้ ความเร็วรอบนะคะจะอยู่ที่ 0 ถึง 1,200 รอบต่อนาทีเลยนะคะ อัตราการกระแทกจะอยู่ที่ 0 ถึง 5,300 นะคะ ลูกค้า ความสามารถในการเจาะคอนกรีตนะคะ จะอยู่ที่ 26มิลลิเมตรนะคะ ลูกค้า ความสามารถในการเจาะเหล็กจะอยู่ที่ 13มิลลิเมตรนะคะ ความสามารถในการเจาะไม้นะคะ จะอยู่ที่ 30มิลลิเมตรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำหนักจะไม่เกิน 3.3 กิโลกรัมนะคะ สว่านตัวนี้นะคะมีเป็น 3 ระบบนะคะ ลูกค้า หัวจับดอกแบบ SDS พัดนะคะ ลูกค้าที่ใช้ร่วมกับดอกสว่าน SDS พัดได้นะคะ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะคะ ตัวนี้ทั้งงานสกัดและงานเจาะปูนนะคะ เจาะไม้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นราคาที่ย่อมเยามากๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ คุ้มเลยอะค่ะ ลูกค้า ตัวเดียวใช้ได้ 3 รูปแบบเลยนะคะ เหมาะสำหรับ ช่างทั่วๆไปหรือว่าช่างที่ใช้งานหนักนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปลองเสียงเครื่องให้ฟังนะคะ ลูกค้า แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆที่มารีวิวนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ